ซึ่งตรงนั้นก็
ไม่ได้สั่งแม่งแม่งออกมาเฉยเลย
คือเหมือนไปแตะมันแล้วเซ็นเซอร์มันแบบเอ้ยกูไม่ได้อยู่บ้าน
Just want to go back home.
Quite dumb.
It's already home, man.
ให้แนะนำก็
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัตินะครับของ Mister Robot รุ่น Venii นะครับ การรีวิวอันนี้จะเป็นการใช้งานจริงนะครับ เดี๋ยวจะให้น้องชายผมมาอธิบายการทำงานของเครื่องนะครับ
เออเครื่องดูดฝุ่นนะครับหนึ่งก็คือดูดฝุ่นได้ถูพื้นได้นะครับ แล้วก็ข้อที่สามเนี่ยที่เด่นกว่าตัวอื่นเลยก็คือเขาซักผ้าเองได้ครับผม ซึ่งตัวเครื่องนะครับก็จะมีตรงนี้เป็นถังเก็บฝุ่นนะครับ ก็จะใหญ่อย่างนี้แล้วก็สามารถเอาออกมาแล้วก็เคาะเองได้ครับผม แล้วก็ตัวเครื่องก็จะเป็นแบบนี้ครับ ในฐานมันเนี่ยครับก็จะมีแบ่งเป็นสองส่วนครับ ก็คือก็คือฝั่งซ้ายนะครับ ก็คือจะใส่น้ำสะอาด ในนี้ก็จะมีใส่เดตตอนเข้าไปด้วย แล้วก็ใส่น้ำเข้าไป แล้วก็ในนี้ก็จะเป็นน้ำสกปรกครับ ข้างใน ก็คือตัว robot ของเรานะครับ ในแอปก็จะสามารถตั้งได้ว่าให้วิ่งกี่ตารางเมตร แล้วถึงจะกลับมาซักผ้าทีหนึ่ง ก็เดี๋ยวเรามาดูข้างใต้ของเครื่องกันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างครับผม ตัวนี้ก็เป็นช่องดูดฝุ่น ก็ตรงนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ของเขา ก็คือจะเป็นไม้ถูพื้นครับ ซึ่งไม้ถูพื้นของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบยกได้ ถ้าเกิดเราวางไว้ตรงพื้นอย่างเงี้ยครับ ก็จะเห็นว่ามันถูกยกออกมาจากพื้นใช่ไหมครับ ทำให้ robot ตัวนี้นะครับ สามารถถูและดูดในเวลาเดียวกันได้ ก็คือเขาจะเดินหน้าไปก่อน แล้วก็ดูดฝุ่น พอดูดฝุ่นตรงนั้นเสร็จเขาก็จะกลับมาแล้วก็เอาไม้ตัวนี้นะครับ ลงไปแล้วก็ดันลงมากับพื้น แล้วมันก็จะถูตรงจุดที่มันดูดไปอันนี้ก็จะมีข้อดีอย่างนึงก็คือว่าอย่างเครื่องดูดฝุ่นทั่วไป การที่เขาถูพื้นเนี่ยก็คือเหมือนเขาเอาผ้าเปียกลากลากตรงพื้น แต่ว่าตัวนี้ก็จะมีข้อดีตรงที่ว่ามันมีแรงกดจากตัวของเครื่องทำให้กดลงไปตรงพื้น แล้วมันก็จะถูก็จะแรงขึ้นนิดหนึ่งประมาณนั้นครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบ้านก็คือจะเป็นที่ทำความสะอาดของเขา มันก็จะทำงานเหมือนคนถูพื้นเลย ก็คือเวลาที่เราถูพื้นเนี่ยเราก็ถูไปแป๊บนึง แล้วก็มาเปลี่ยนน้ำเครื่องถูพื้นในนี้ก็เหมือนกัน ก็คือมันก็จะไปถูแล้วก็กลับมาทำความสะอาดในม็อบแล้วก็กลับไปถูใหม่ ในตัวเครื่องก็จะไม่มีใส่น้ำกับตัวเครื่องนะครับ ก็คือเราจะมาใส่ที่ฐานของมันแทน ใส่ตรงด้านซ้ายของตัวฐานนะครับ แล้วก็น้ำเสียที่เขาซักผ้าเนี่ยเขาก็จะไปกลั่นแล้วก็เอาไปไว้ในนี้ ส่วนฐานนะครับก็คือเขาจะมีถาดใต้ตรงนี้ เวลาที่เราเอาล้างเนี่ยตรงนี้ก็จะมีดินมีอะไรอย่างนี้ก็จะมาถูกฟิลเตอร์จากตรงนี้ครับ และในนี้ก็คือจะเป็นน้ำเสีย และดินก็จะถูกกรองตรงนี้เวลาที่ซักผ้า ก็ต้องเอาถาดตัวนี้เนี่ยมาล้างอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง ไม่งั้นดินมันจะมันจะขังในนี้ น้ำมันก็จะซึมออกมานอกตัวถาดนะครับ ครับผมก็ตัวแอปพลิเคชันของเรานะครับ ก็จะใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Venii นะครับ ก็สามารถเข้าไปโหลดได้ใน Play Store แล้วก็ถ้าเกิดเรากดเข้าไปนะครับ หน้าตาแอปก็จะเป็นแบบนี้ แล้วถ้า device ของเราออนไลน์อยู่ผมก็จะขึ้นให้ clean ใช่ไหมครับ เราก็สามารถกดเข้าไปได้ครับผม
ออปชันของเครื่องดูดฝุ่นอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับออปชันของเครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัติทั่วๆไปนะครับ ก็จะมีสามารถสั่งงานจากแอปมือถือได้ สั่งงานจากนอกบ้านได้นะครับ ก็จะมีสั่งงานแบบให้มันถูอย่างเดียว หรือว่าถูไปด้วย หรือว่าดูดไปด้วยก็ได้นะครับ เราสามารถปรับระดับความแรงในการดูดฝุ่นได้นะครับ ก็จะมีแบบเงียบแล้วก็แบบดูดแรงนะครับ สมมุติว่าเราอยู่ข้างนอกบ้านแล้วเราต้องการรู้ว่าเครื่องดูดฝุ่นเราอยู่ตรงไหนนะครับ สามารถกด Find Device เพื่อหาตำแหน่งของเครื่องดูดฝุ่นของเราตอนนั้นได้นะครับ ส่วนออปชันอื่นๆนะครับ ก็จะเป็นการเลือกว่าให้มันไปทำความสะอาดตรงจุดไหนได้บ้าง หรือว่าเลือกโซนพื้นที่นะครับ ให้มันไปทำความสะอาดได้นะครับ ทางซ้ายบนของแอปนะครับ มันก็จะแจ้งเตือนว่าในถุงเก็บฝุ่นเนี่ยมีฝุ่นเยอะแค่ไหนแล้วนะครับ เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ ให้มันจดจำว่าวันไหนและเวลาไหนบ้างที่จะให้มันออกมาทำความสะอาดนะครับ
ครับก็เดี๋ยวผมจะลองกดจากแอปให้เขาทำงานนะครับ ก่อนหน้านี้มันคลีนแล้ว
โอเค แล้วอย่างนี้เราตั้งได้ไหมว่าให้มันไปตรงไหนได้บ้าง
ก็สามารถตั้งได้ตรงที่ spot cleaning เราเอ้ยตรงที่โซน cleaning นะครับ เราก็สามารถไป กด area ได้ว่าให้เขาทำตรงไหน แต่อันนี้ก็คือผมก็แค่กดให้เขาวิ่งไปเลย
อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง
ครับผมก็ตอนนี้ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ ก็เราก็จะมาบอกข้อดีแล้วก็ข้อเสียของ robot ตัวนี้นะครับผมก็เหมือน robot ทั่วไปนะครับ ก็ถูพื้นได้ดูดฝุ่นได้ สั่งผ่านแอปได้ ตั้งเวลาได้ et cetera คือ robot ทุกตัวก็ทำได้อยู่แล้ว ข้อดีอย่างเดียวของเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้ก็คือสามารถซักผ้าเองได้ แต่ว่าก็ใช่ว่ามันจะสะอาดขนาดนั้น เพราะว่าบางครั้งเราก็ต้องถอดออกมาซักเองเพื่อที่จะให้มันสะอาด ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ข้อเสียก็คือหนึ่งคือมันไม่ฉลาด คือบางครั้งมันก็มึนๆแบบว่ากลับบ้านเองไม่ถูกหรืออะไรอย่างนี้ อย่างที่สองก็คือตัวนี้มันสูงมาก ซึ่งในจุดบางจุดมันไม่สามารถเข้าไปได้ ซึ่งตรงนั้นก็
ไม่ได้สั่งแม่งแม่งออกมาเฉยเลย
คือเหมือนไปแตะมันแล้วเซ็นเซอร์มันแบบเอ้ยกูไม่ได้อยู่บ้านเออตัวนี้มันสูงเกินไป ซึ่งในจุดบางจุดเนี่ยมันไม่สามารถเข้าไปได้ ซึ่งอันนั้นก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ว่าถ้าจุดบางจุดมันเข้าไปได้ แต่มันดันไปแบบติดพอดีอย่างเงี้ย มันก็จะออกมาไม่ได้ ก็เลยหุ่นก็เลยเป็นรอย แล้วก็เลยต้องเอาหนังสือไปวางไว้ตรงนั้นเนาะ ก็ให้แนะนำก็ตัวอื่นดีกว่าครับ
เอาเอาใหม่ ถ้าจะให้คะแนนเต็มสิบนี่ให้เท่าไหร่ครับ
เอ่อส่วนตัวให้หกละกันครับก็ถือว่ายังดีกว่าทำเองเออตอนที่ผมซื้อมาตอนนั้นซื้อมาตอน
โอเค
สิบเอ็ด สิบเอ็ด เนาะก็ตอนนั้นราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท แต่ว่าราคาเต็มเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท
โอเค
ก็จบการรีวิวแค่นี้ครับผม Yeah, it's it's quite dumb. That's what I'm saying.
Like he was like, I'm already home, but I'm not home too. อ๋อถังฝุ่นเยอะ
อืมโอ้
ไม่ได้เอาออกนานแค่ไหนวะเนี่ย แล้วไปโทษเครื่องว่าเครื่องไม่ดี
ไม่จิวไม่ได้ว่าอะไรเครื่องเลยจิวไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีตอนนี้ตรงนี้ด้วยซ้ำ
โอเค fine.
จิวหมายถึงเรื่องอื่น